สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเซลล์น้องแหม่มเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ และที่นี่ที่เดิมนะคะเสรีไทยรถสวยสาขาสนามบินนะคะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะน้องแหม่มมีรถนะคะรถตู้วิ่งงานมาฝากอีกแล้วนะคะสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหานะคะรถตู้ออกไปวิ่งงานนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างอาชีพ หรือใครที่มีธุรกิจทำรถตู้อยู่แล้วนะคะ มาซื้อเพิ่มได้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจัดนะคะในส่วนของ Toyota Commuter 2.8 GL ปี 2020 นะคะคันนี้ได้เกียร์ออโต้นะคะและที่สำคัญคือได้แต่ง VIP ด้วยพี่ๆและราคาแบบถูกมาก นะคะ ราคาย่อมเยามากๆนะคะคันนี้นะคะในราคา 1,198,000 บาทเท่านั้นนะฟังไม่ผิดนะคะ 1,198,000 บาทเท่านั้นจ้ะพี่ๆจ๋าบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ ได้ปี 20 เกียร์ออโต้นะคะแต่ง VIP เรียบร้อย แต่ราคาไม่ถึง1.2 ล้านพี่ๆจ๋านะซึ่งรถตู้ของเรานะคะเป็นรถหน่วยงานราชการนะคะ รถปลดระวางนะคะรถประจำตำแหน่งนะเช็คศูนย์ตลอดแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไมล์แท้100%แน่นอนนะคะ ซึ่งคันนี้ได้เป็นสีเทานะ ซึ่งของเรารถตู้ก็จะมีทั้งสีเทาและสีขาวเลยนะคะ สีเทาถือว่าเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายนะ สีที่แบบสายมูต้องชอบนะ เพราะว่าขนเงินขนทองนะตัวนี้นะดูแลรักษาง่ายนะ ถ้าเป็นสีขาวตอนนี้เราก็มีนะคะ ถ้าใครอยากได้ในส่วนของสีขาวนะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดน้องแหม่มเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0645197197 นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของสภาพภายนอกนะและภายในกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวกระจังหน้าโครเมียมนะสำหรับตัวหน้ายาวนะ ก็จะได้เป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้นะ ดวงไฟคือแบบใหญ่มากนะคะ นี่เลยจะได้ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ใส่กิ้งนะคะไม่มีคราบเหลืองนะคะ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกคือมีมาให้ครบแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่นะคะ ออกแบบมาเป็นตัว all new นะคะ ตัวนี้ สวยๆเลยนะคะ หน้ายาวถือว่าเป็นทรงที่แบบ ยาวจริงๆนะ ตัวระยะของตัวรถนะคะ คือแบบภายในก็กว้างนั่งสบายไม่อึดอัดเลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคันนี้ได้ล้อแม็กนะล้อแม็กได้ยางปี 2025 นะและได้ยางปี 2025 ด้วยนะคะ เป็นยางเม็กซิสอย่างดีและได้ล้อแม็กนะคะ นี่เลย SSW นะคะ สวยๆเลยพี่ๆจ๋า โช้คต่างๆ คือแบบสภาพดีเลยนะคะ ไม่มีแบบรอยสนิมเลยนะคะ ด้านข้างของตัวรถนะ ก็ไม่มีรอยขีดข่วนนะ ไม่มีรอยที่แบบรอยแมวรอยแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีแบบโดนสะเก็ดหินหรือแบบโดน ขูดเซามาอะไรแบบนี้เราก็เก็บงานให้นะคะ ตามความสวยงามนั่นเองนะ ในส่วนของนี้เลยนะกระจกนะคะ ก็ฝาครอบนะตอนนี้ก็ได้เป็นสี เทาสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะแล้วก็ไฟเลี้ยวติดกระจกมีมาให้นะคะ ตรงเนี้ย พี่ๆจะสังเกตว่าสำหรับตัวหน้าสั้นกับหน้ายาวนะกระจกมองข้างจะไม่เหมือนกันนะถ้าเป็นตัวหน้ายาวเขาจะมีแบบด้านบนและด้านล่างเลยนะเพราะว่าระยะรถมันจะยาวเราจะดูยากนะคะแล้วเขาก็เลยจะมีตัวกระจกด้านล่างมาให้ด้วยนะคะแบบเวลาถอยหลังก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นะสัญญาณกันขโมยนะคะมีมาให้ครบนะคะตัวนี้ อ่ะสำหรับคันนี้เมื่อกี้น้องแหม่มปลดล็อกแล้วพี่ๆดูนี่ นะถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยถ้าเราปลดล็อกทิ้งไว้แล้วเราไม่ได้เปิดนะ มันจะล็อกเองโดยอัตโนมัติเลยนะคะอันนี้ก็ขอเตือนพี่ๆนะคะถ้าเกิดว่า ไม่แบบ มีกุญแจสำรองนะก็อย่าเสียบกุญแจไว้ในรถนะอย่าเสียบกุญแจไว้ในรถนะเพราะว่าเดี๋ยวกุญแจจะติดอยู่ในรถนั่นเองนะคะเหตุการณ์นี้คือเกิดขึ้นจริงแล้วนะ คือแบบรถมันจะล็อกเองอัตโนมัติเลยนะคะเราก็ ถ้าเกิดว่ามีกุญแจดอกเดียวก็ไปปั๊มไว้สักหนึ่งดอกนะเพื่อความปลอดภัยนะ อ่ะมาดูภายในนะสำหรับภายในพี่อย่างที่บอกเลยว่าคันนี้แต่ง VIP มาให้แล้วเรียบร้อยนะได้เป็นเบาะหนัง VIP 3 แถว เบาะหนัง VIP 3 แถวสวยๆเลยพี่ๆจ๋า นะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะสวยๆแบบนี้เลย3 แถว 9 ที่นั่งนะคะตัว control กลางตกแต่งมาแล้วเหมือนกันนะคะสีเดียวกับตัวเบาะเลยนะคะคราวนี้ได้เป็นหลังคา VIP นะคะด้านข้าง VIP ด้วยนะคะเพดานคือแบบสวยมากนะคะนี่เลย ไฟคือแบบเต็มระบบนะแอร์นะคะคู่หน้าคู่หลังและแอร์ไมโครบัสหน้าหลังด้วยนะ แอร์ไมโครบัสด้านหน้าด้านหลังด้วย มีหน้าจอทีวีมาให้ด้วยนะคะค้อนทุบกระจกนะคะมีมาให้ครบ ผ้าม่านรอบคัน นี่ คือแบบมันคุ้มค่ามากๆพี่กับราคา 1,198,000 บาทนะบอกเลยว่าแต่ง VIP เกียร์ออโต้ ปี 20นะไม่มีอีกแล้วนะราคานี้นะ ไม่มีอีกแล้วนะคะนี่สวยๆเลย นะคะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆตัวโครงสร้างก็เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยขันรอยแกะรอยแงะรอยถอดนะ สวยๆเลยพี่ๆจ๋าและแบบฉ่ำๆเลยพี่ๆท่านใด คันนี้แล้วบอกก่อนนะสำหรับพี่ๆที่แบบอยากจะไปจดป้ายเหลืองนะคันนี้คือแบบถูกต้องตามระบบเลยพี่ นะคะแบบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนี่คือ เบาะที่สามารถจดป้ายเหลืองได้ตามถูกต้องเลยนะคะ หน้าต่างนะคะก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ นี่พี่ดูนะรางเลื่อนประตูก็แบบ ไม่มีแบบรอยใดๆทั้งสิ้น นะคะนี่ล้อแม็กทั้ง4ล้อยางใหม่ทั้ง4เส้นนะคะไฟเบรกไฟท้ายไฟเลี้ยวนะก็นะสามารถใช้งานได้ตามปกติเลย กล้องมองหลังมีมาให้ครบนะคะกล้องมองหลังมีมาให้ครบ เปิดด้านหลังให้ดูนี่ไลฟ้ามีมาให้นะคะ กระจกมองหลังนะคะมีมาให้นะคะ นี่ด้านหลังเปิดมาแล้วคือแบบนี่มีช่องระหว่างนี้นี่คือเป็นแบบที่แบบเบาะที่จดป้ายเหลืองได้อย่างถูกต้องเลยนะคะตัวนี้ สวยๆเลย นี่ เครื่องมือนะจะอยู่ด้านหลังนะ เครื่องมืออยู่ด้านหลังนะคะถังดับเพลิงมีมาให้นะคะพรมก็นี่เลยนะสะอาดมาก ตรงนี้ก็สามารถวางกระโปรงกระเป๋าสิ่งของสัมภาระนะ ถ้าเกิดว่าแบบรับส่งผู้โดยสารรับส่งแขกก็สามารถวางตรงนี้ได้นะคะ กระโปรงกระเป๋าด้านหลังได้เลยนะคะ ผ้าม่านก็อย่างที่บอกว่ามีมาให้รอบคันนะนี่พี่ดู คือแบบมันสวยมากและได้เป็นสีเบจนะคะ สีสวยเลย สวยๆไปเลยพี่ๆจ๋า คุ้มค่ามากๆ ใครได้ราคานี้นะ และรถคือสภาพ 99.99 เลยจริงๆพี่ ไม่มีรอยตำหนิ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ สภาพสวยกิ๊บนะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะ การันตีได้เลย นะ ของเราเสรีไทยรถสวย เน้นรถเกรด A เน้นรถสวยให้พี่ๆนะ ผ้าม่านนะคะ นี่คู่หน้าก็มีนะ ตะขอเดิมๆนะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ โครงสร้างต่างๆ กระจกนะก็ไฟฟ้านะ กระจกไฟฟ้าทั้ง2บานนะ มีปุ่มเซ็นทรัลล็อกให้นะคะ กระจกด้านนอกปรับไฟฟ้าได้นะคะ ภายในก็จะเป็นสีทูโทนนะคะ เบาะพี่ดูเบาะดิ คือเบาะมันสวยมากพี่ แบบไม่มีรอยตำหนิรอยขีดข่วนอะไรเลยนะ แล้วเบาะเสริมก็มีมาให้นะ เบาะเสริมมีมาให้ หน้าจอ Android นะสัมผัสได้นะคะ หน้าจอ Android นะ เกียร์ออโต้ แอร์ manual คือแบบมันคุ้มมากปี 20 เกียร์ออโต้กับราคานี้นะหาที่ไหนไม่ได้แล้วจริงๆ พี่ๆจ๋าพวงมาลัยนะหุ้มหนังมาให้แล้วนะคะ มีตัว SRS Airbag มีมาให้ คันนี้เลขไมล์ประมาณแสนต้นๆ นี่ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์นะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์นะคะ พี่ๆจ๋า พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้รถตู้หน้ายาวแต่ง VIP ราคานี้ สามารถติดต่อสอบถามน้องแหม่มได้นะคะ ที่เบอร์ 064-5197197 นะ ที่เบอร์ 064-5197197 นะคะ และใครที่อยากจะได้ออกไปรับส่งผู้โดยสารเป็นรถสาธารณะนะ วิ่งตามกระบี่ภูเก็ตพังงาเกาะสมุยเกาะพะงันหรือต่างจังหวัดอยากจะได้เป็นป้ายเหลืองนะรถสาธารณะป้ายเหลือง น้องแหม่มมีธนาคารรองรับป้ายเหลืองให้ด้วยนะคะคือออกไป นะสามารถจดป้ายเหลืองได้เลยนะไม่ต้องรอนะออกไปสามารถจดป้ายเหลืองได้เลยไม่ต้องรอนะ ใครที่แบบสนใจนะคะก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะหรือใครอยากได้เป็นป้ายฟ้าป้ายเดิมนะก็สามารถใช้ได้เลยนะซึ่งของเรานะ ขอแจ้งก่อนว่านะคะเป็นรถป้ายกรุงเทพแต่ลงมาอยู่สุราษฎร์แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นป้ายสุราษฎร์ธานีนะคะเนื่องจากว่าก่อนส่งมอบเรามีการตรวจสภาพขนตรงนะตรวจตรอทำภาษีพรบให้ครบจบนะพี่ๆก็คือออกไปวิ่งงานได้เลยแต่ใครอยากจะใช้ป้ายกรุงเทพก็แจ้ง ตั้งแต่วันมาจองรถได้เลยนะเราได้ ไม่ต้องโอนนะเพราะถ้าโอนแล้วจะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพไม่ได้นะถ้าโอนเป็นสุราษฎร์แล้วนะคะก็แจ้งพี่ๆไว้ด้วยนะคะก็ใครสนใจนะคะโตโยต้านะคะโตโยต้าคันนี้นะคะหน้ายาวนะก็ สามารถทักมาได้นะคะคันนี้ปี 20 เกียร์ออโต้แต่ง VIP นะคะราคา 1,198,000 บาทนะ 1,198,000 บาทเท่านั้นนะใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ 064-5197197 นะคะโอเคสำหรับวันนี้น้องแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะและที่สำคัญนะของเรามีรับประกัน warranty เครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะ2 ปีหรือ 10,000 กิโลทุกคันนะคะไม่ว่าจะเป็นคันไหนนะก็ฝากไว้ด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ